โอเคเริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ้าเอาเส้นนี้ติเอาเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนเส้นวันนี้เอาเส้น เส้นเล็กดูค่ะ วันนี้เส้นเล็ก อันพิเศษเจ้าบาท
สี่สิบบาทครับ
เออพิเศษเอาพิเศษเส้นเล็กพิเศษสี่สิบบาท วันนี้เราจะมาทำดูก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกหมูแดงนะคะ วันนี้เอาเส้นเล็กค่ะ พิเศษสี่สิบบาท ขายในพื้นที่แถวแถวบ้านหนองหลุบตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ขายหมดเอจะโมงหมดประมาณ
จะเป็นบางมือ
บางมือ
เตรียมมือละร้อยถ้วย
ประมาณขายได้ประมาณวันละร้อยถ้วยนะคะ
เตรียม
เตรียมจะไว้
บางบางวันอาจจะหมดหรือจะไม่หมด
บางวันแล้วแต่วันนะคะ ถ้าฝนตกก็เราก็จะลวกเส้นกับผักไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นต้มสุกเลยเด้อ
ลูกชิ้นต้มสุก แล้วก็ใส่
ปลาเส้น
ปลาเส้น แล้วก็ใส่
หมูแดง
หมูแดงนะคะ แล้วก็ใส่
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว แล้วใส่ที่มีกากหมูด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ขึ้นช่าย แล้วก็ตักน้ำซุปรอตักน้ำซุปใส่
น้ำเยอะไหมครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ วางเลยนะคะ น้ำก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมี มี มีพริกผงถั่วแล้วก็แค่นี้ค่ะสี่สิบบาท
มีบ้านเขาปะครับนี่น้ำ
ปรุงพริกนะคะ แล้วก็ถั่ว ถั่วคั่ว ถั่วป่น ไม่ใส่น้ำตาล ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ น้ำส้มสายชูประมาณนี้ค่ะ อันแดงๆนี่ใส่อย่าง
อันนี้เป็นพริกไทยครับน้ำปลาซีอิ๊วดำ
โอ้พริกไทยพริกไทย ใครอยากจะใส่หรือจะใส่พริกพริกไทยดำด้วยก็ได้ค่ะนี่ลองใส่พริกไทยดำค่ะเอาพริกไทยเฉยๆค่ะไม่ใช่พริกไทยดำก็ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะ วันนี้เอาเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กโอ้น้ำมันจะน้อยไป <laughs> ไม่ได้เอาน้ำเยอะ เส้นมันจะอืดแล้วแป๊บนึงนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆค่ะเส้นเล็กก็จะประมาณนี้ค่ะ ใช้เป็นแห้ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมและติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ